สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า มาพบกับอีฟได้ในช่องอีฟพัชราสตอรี่อีกเหมือนเดิมเนาะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วก็เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันพร้อมเด้อ ทุกคนมื้อนี้มา อีฟกะสิพาทุกคนมา ตามหัวข้อคลิปเลย อีฟสิพาทุกคนมากินแหนมเนืองกัน ของขึ้นชื่อจังหวัดอุดรธานีเนาะแหนมเนืองอุดรนั่นเองทุกคน เดี๋ยวอีฟสิมาเตรียมของแล้วก็ ไปเริ่มกินให้ทุกคนดูกันเลยเนาะ นี่เราจะมากิน แหนมเนืองกัน แต่ว่าเรามีสองกล่องเราสิกิน กล่องหนึ่งเนาะเฮ็ดไปก่อนชุดหนึ่ง เดี๋ยวเราสิมาแกะเบิ่งกันว่า กล่องชุดใหญ่ที่ บ่าวเอฝากมา สิเป็นจั่งใด ทุกคนเดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่ง แกะเบิ่งก่อน อะไรยังไงเป็นจั่งใด นี่อ๋อ อันนี้เป็นแบบชุดเซตของฝากนั่นเองทุกคน ชุดเซตของฝากเนาะมันก็สิเป็นประมาณนี้เลย มันก็สิแบบ ให้เรามาเป็นแบบแพ็กจั่งซี้เลย อันนี้จะเป็นแบบ ผัก พวกผักสลัด แล้วก็จะให้เรามาเป็นลูกๆแบบนี้เลย ให้เรามา เฮ็ดเอา บักม่วงก็ให้มาเป็นหน่วยจั่งซี้เลย เดี๋ยวเราก็มาเริ่ม เฮ็ดกันเนาะ อันนี้ก็น้ำจิ้มก็จะให้มาเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยว เรามาเริ่มทำดีกว่าเนาะ เป็นกล่อง ระหว่างที่เราสิหั่นผักเราก็เอา ตัวแหนมเนืองของเราไปอุ่นกันเนาะ ไปเวฟกัน ไปอุ่นกันเลย เขียนบอกในซองทอดห้านาที คันเวฟหรือว่าเอาไปอุ่น อบลมร้อนประมาณหนึ่งนาทีเนาะ แบบง่ายๆเลย นี่เลยจ้า อุ่นทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วเราก็กลับมาเบิ่งกันเราก็มาปอก เตรียมเครื่องเคียงนั่นเองทุกคน ต่อไป มะม่วงเปรี้ยวบ่รู้ว่าบักม่วงหยัง คันเฮาสั่งคันเฮาไปร้านแล้วเฮาสั่งแบบชุดของฝากมันก็สิมาประมาณนี้เลยทุกคน แต่คันเฮาสั่งแบบเออซื้อกลับไปกินที่บ้าน มันสิมาแบบสำเร็จให้เฮา ซึ่งนานๆครั้งอีฟจะกินเนาะแบบพวกนี้ แต่ว่ามันเป็นอาหารที่อีฟชื่นชอบเนาะพวกแบบมีการแบบห่อคล้ายๆเมี่ยงคำคล้ายๆแบบแปะซะปลาเผาคล้ายๆเมี่ยงคำน่ะกินเป็นคำแล้วมาห่อจั่งซี้แบบเอาทุกอย่างอะมาใส่ในคำเดียวน่ะเออแบบนั้นน่ะอีฟชอบเนาะมาอย่างนี้มาเป็นลูกเลย รอบนี้บ่มีอันนั้นน่ะทุกคน รอบนี้บ่มีบักเฟียงบ่ได้บักเฟียงมาว่ะ มันต้องกินคู่กับบักเฟียงเลยทุกคน จริงแล้ว แล้วมันอันนี้มันจะเป็นกล้วยดิบเนาะ กล้วยนะจะเป็นกล้วยน้ำว้านั่นเอง กล้วยดิบเฮาก็แบบตัดหัวตัดท้ายของกล้วย แล้วเราก็ไปหั่นเป็นแบบชิ้นเล็กๆเนาะ เดี๋ยวอีฟขออนุญาตเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยเนาะ หั่นทุกอย่างแบบเตรียมพงเตรียมผักแบบทุกอย่างให้มันเสร็จเรียบร้อย แล้วอีฟก็สิไปนั่งห่อกินแล้วก็พูดคุยกับทุกคนนี่ชะแดม เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นหน้าตายังไงคนน่ากินบ่น่ากินบ่อืม แล้วก็เครื่องเคียงเครื่องแนมเฮาจะมีแบบกล้วย กล้วยดิบ แล้วก็แตงกวา บักม่วงเปรี้ยว แล้วก็พริก แล้วก็มีเอ่อแกเลี่ยนเนาะ เป็น เป็นกระเทียมนั่นเอง แล้วก็จะมีผัก แล้วก็ที่สำคัญ แป้งห่อนั่นเองทุกคน ก็ต่อไป เราจะมาทำการห่อนั่นเองทุกคนจ้าอันนี้คือน้ำจิ้มของเรา น้ำจิ้มปรุงเองนะสิใส่แบบเผ็ด ใส่เผ็ดกะ คันอยากกินเผ็ดกะใส่พริกเยอะๆ น้ำน้ำพริกเยอะๆ อืม อีฟบ่กินเผ็ดปานใดเนาะ อุ๊ยเอยมึง <laughs> มันก็บ่เอาเวลา
ขอโทษ
เวลาอันนั้นออกมามันก็แบบเฮ็ดจั่งซี้แหม เอาออกแยกกันออกติดกันปันตังเมได้เส้นอันนี้มาแผ่นแป้งที่เราไปแช่น้ำไว้
ไม่ออกด้วย
แล้วก็จะมาแบบใส่ผักสลัดลงไป เตรียมขั้นตอนการห่อให้ทุกคนเบิ่งแหนมเนืองอุดร ของขึ้นชื่อจังหวัดอุดรนะทุกคน
เดี๋ยวเอานี้เอาไหม
ขนมจีนใส่ลงไปจ้า พยายามอย่าเฮ็ดคำใหญ่ ขนมจีนหลายโพดทุกคน
เฮ้ยมันเล็กเลย
เออ
บอกเลยเหนียวดึงมาขึ้น
เอาจริงๆทุกคน ไปกินอยู่ร้านนะ มันสิอยากอาย <laughs> ไปกินอยู่ร้านมัน เขาสิมีช้อนมีส้อมให้เรานั่นแหละ แต่ว่าเราน่ะบ่ถนัดเราน่ะถนัดใช้มือแม่นบ่ล่ะเราก็จะแบบมือหยิบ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  ทุกคน เออแล้วก็ใส่กระเทียมไปจ้า กล้วยสักหนึ่งกรุบ แตงกวา มะม่วงเปรี้ยวเนาะ ตัดเลี่ยนใส่บักพริกสักหน่อยนึงโอ้ยพริก พริกนิดนึงนะจ๊ะ ใส่พริกนิดนึง ใบผักชีหอมนั่นเอง ใส่ลงไป ที่สำคัญอุ้ยอันนี้มันมีสาระแหน่พร้อมบ่เอ่ย
อืมเอาไง นี่
มีแบบสาระแหน่มาให้พร้อม ผักแพรวอ่ะอยู่ไสเอ่ย
อยู่นี่
นี่ผักแพรวทุกคน จริงๆแล้วอีฟก็บ่ค่อยบ่ค่อยมักกินปานใดอีฟสิกินให้ทุกคนเบิ่งใส่ผักแพรวลงไปจ้าเราก็ใส่ทุกอย่าง ทุกอย่างครบแล้วเรียบร้อย ลืมอะไรไปหรือเปล่า
น้ำจิ้ม
ขาดไม่ได้คือน้ำจิ้มนะทุกคนอีฟก็สิมา ใส่น้ำจิ้ม ราดลงไปเลยจ้ะ กรุบกรุบ
อันนี้
กรุบกรุบแล้วก็แบบห่ออะทุกคนกรึบกรึบกรึบ พยายามแบบม้วนให้มันเป็นคำอย่างนี้โอ้คำโตมากเลย อือหือ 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 อือทุกคน ทุกคนมันกลมกล่อมมากเลย อันนี้เขาเด็ดจริงๆเนาะ ตัวแหนมเนืองเนี่ย เด็ดจริงๆ แซ่บ ใส่น้ำจิ้มลงไป ใส่ผักลงไป ห่อจ้า โอ้ โอ้โหว้าย
เป็นไร
<laughs> ขาด ผักเขาสดจริงๆ แหนมเนืองนี่เนาะมันมา มันมีหลายเจ้า ซึ่งเจ้าที่อีฟได้มานี่ก็เป็นเจ้าของ วี ที แหนมเนืองอุดรนั่นเอง ทุกคนก็สามารถไป search หาได้เนาะใน Google สามารถ search หาได้เนาะอีฟได้มา เป็น ชุดของฝากชุดใหญ่ ก็สิประมาณ ราคาประมาณสองร้อยประมาณสองร้อยหกสิบกว่าบาทมั้งคันคันมันบ่ขึ้นแล้ว เพราะว่าอันนี้พี่เอซื้อมาฝากเนาะทุกคน แล้วก็จะมีชุดใหญ่สิบชิ้นประมาณสองร้อยหกสิบบาท ชุดเล็กก็สิได้ห้าชิ้นเนาะ ห้าชิ้นประมาณร้อยแปดสิบบาทนี่มั้งคันมันบ่ขึ้นอีก อร่อยจริงๆทุกคน ซุมื้อนี้บ่หาแต่มาซื้ออุดรก็ได้ สามารถแบบสั่ง Grab หรือว่าแบบ รับหิ้วไปฮอดบ้านก็ได้เนาะ นี่ทุกคน แหนมเนือง อือหือ อืม แซ่บจริงๆ ว้าว ว้าว
เหนียวเกินไปไหม
เฮ้ยอะ เดี๋ยวมันเละเกินไป ถามว่าทำไมถึงกินคำใหญ่ ทุกคน มันได้อรรถรสจริงๆ ในเมื่อเรากินอยู่บ้านเราก็เลยกินคำใหญ่ได้ แต่ว่าเราไปกินข้างนอกเนาะ มันก็ต้องแบบ เออ เคี้ยวลุกนิดนึง อืม แล้วก็ตัวแหนมเนือง ใส่กระเทียม ใส่มะม่วงแล้วก็แตง แตงกวา แล้วก็อีกจะใส่เป็น นี่ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ทุกคน โอ้ น้ำจิ้ม อื้อหือ สีสันน่ากินมาก ก็บ่ได้เฮ็ดคำใหญ่เดะ มันก็เหี่ยลงหมดคือเก่า ห่อจากอันนี้ก็น่า ห่อละผัก อืมอืมอืมเหมือนฝนจะตกเลย คุณเนาะเมฆมืดมาแล้วทุกคนคือฝนจะตกล่ะสำหรับมื้อนี้อีฟกับพาทุกคนมากินเพียงเท่านี้เนาะต่อไปอีฟจะเฮ็ดคลิปหยังกะอย่าลืมมากดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในคลิปคลิปต่อไปที่อีฟจะลงด้วยเด้อทุกคนสำหรับวันนี้อีฟจะขอตัวลาไปก่อนแล้ว พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย